Drink up all my time, put your body around. I wanna be yours now. Out of sight, out my mind, lost and found. I wanna be yours now. I can't.
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สู่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ครับ กับการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing นะครับ เรียกว่าเป็นนัดเปิดฤดูกาลนะครับ ในวันนี้นะครับ เป็นการแข่งขันเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่ 1 ครับ วันนี้อากาศดีครับ แล้วก็แดดออกนะครับ หลังจากที่ในช่วงเวลาของการซ้อมนั้นฝนตกลงมา 2 วันนะครับ เรียกว่านักแข่งนั้นก็แทบจะซ้อมกันแบบเวลาไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมการแข่งขันในวันนี้นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติเดินทางมาถึงสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับกับในพิธีเปิดการแข่งขันในสนามแรกครั้งนี้ ผมขออนุญาตเรียนแนะนำครับ ท่านแรกซ้ายมือของผมนะครับ คุณอนวัฒน์หงพงศ์ครับ ผู้ควบคุมการแข่งขัน และถัดไปนะครับ ได้รับเกียรติจากคุณชัยกรทองดีครับ ผู้แทนจากบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดครับ พร้อมทั้งได้รับเกียรติจากคุณอภินันท์สวน จากน้ำมันเครื่องอิเดมิสึบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดครับ พร้อมทั้งได้รับเกียรติจากคุณพงษ์พันธ์รัตนวิโรจน์ครับ Senior Sales and Marketing Manager บริษัทอินโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ และยังได้รับเกียรติจากคุณวิชัยชัยประภา ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ส่วนกีฬายานยนต์บริษัทไทยฮอนด้าไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับ พร้อมกันนี้นะครับยังได้รับเกียรติจากมิสเตอร์อเล็กซานโดรผู้แทนจากผลิตภัณฑ์ยางพิลารีโดยบริษัทคอมโมโตจำกัดครับ และผู้นายสนามของเราครับ คุณสุพัฒน์จำปางามครับ และนี่คือนะครับท่านผู้มีเกียรติในวันนี้ได้เดินทางมาให้เกียรติกับการแข่งขันFMSCT Thailand Road Racing เรียกว่านัดเปิดฤดูกาลกันเลยทีเดียวนะครับ ในวันนี้เราต้องบอกว่าหลังจากที่เราคุยในเรื่องของกติกาเทคนิคต่างๆ แล้ว คุณอนวัฒน์หงพงษ์นั้นก็ยังได้พูดถึงในส่วนของการแยกรุ่นเพื่อความเหมาะสมด้วยในเรื่องของน้ำหนัก ก็คงไม่ต้องสอบถามอะไรมากนะครับพี่เนาะเอาเป็นว่าถ้าหากว่าในส่วนของเยาวชนทุกคนนะครับ ถ้าหากว่าสนใจในเรื่องของกีฬายานยนต์แล้วเนี่ยเราต้องบอกว่านะครับในวันที่ 27 และ 28 พฤษภาคมนะครับ ก็จะมีการอบรมกีฬาเยาวชนนะครับ ซึ่งเป็นกีฬาสำหรับนักกีฬาเยาวชนนั้นก็จะมีกีฬาแข่งขันรถจักรยานยนต์นะครับ เพื่อยกระดับสู่อาชีพนะครับ นั่นคือประเภทของทางเรียบนะครับ และนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ ในวันที่ 5 และ 6 มิถุนายนนั้นก็จะมี Kid Cross Academy นะครับที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาตินะครับห้วยใหญ่นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนในส่วนของเยาวชนทุกท่านนั้นได้ มาร่วมนะครับมาเรียนแล้วก็มาเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิทยาศาสตร์การกีฬาในการเตรียมพร้อมในเรื่องของรถแข่งต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของการดูแลรถแข่งแล้วก็นักแข่งนั้นก็จะได้มีความพร้อมในเรื่องของการแข่งขันด้วยเช่นเดียวกันนะครับและวันนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ท่านผู้มีเกียรติไปแนะนำนักแข่งนะครับวันนี้แต่ว่าวันนี้นะครับก่อนที่จะไปแนะนำนักแข่งนั้นเรายังนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับของอิเดมิสึตรงนี้นะครับโดยคุณอนวัฒน์หงพงษ์นั้นจะมอบให้กับคุณชัยกร นี่เลยนะครับก็เป็นน้ำมันหล่อลื่นอิเดมิสึนะ มอบให้นะครับ สำหรับในส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับและถัดไปนะครับมอบให้กับคุณพงษ์พันธ์รัตนวิโรจน์นะครับจากอินโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับ ก็ยังมอบให้ด้วยนะครับและถัดมานะครับ คุณวิชัยชัยประภานะครับผู้เชี่ยวชาญพิเศษส่วนกีฬายานยนต์บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดครับ และยังมอบให้กับมิสเตอร์อเล็กซานโดนะครับจากผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่ด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผลิตภัณฑ์ดีๆของอิเดมิสึนะครับที่ได้มอบให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราไปชมนะครับในส่วนของนักแข่งนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับขอเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับร่วมทักทายนักแข่งนะครับที่จะได้ ลงทำการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ คันแรกณตรงนี้นะครับหมายเลข1นี่เรามาเห็นตรงนี้เลยนะครับ สำหรับในรุ่น125นะครับ และนี่คือธนกรมนเสนนะครับหมายเลข8นะครับจากสมุทรสาครนะครับอายุเพียง11ขวบเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะฮะ โอ้โหนี่แสดงว่าเขาลงผิดเนาะ อ้าวไม่เป็นไรครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมปฏิบัติหน้าที่นะครับคุณธงชัยวงศ์สวรรค์นั้นก็รถติดนะฮะเส้นปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับ และถัดมาตรงนี้นะครับหมายเลขนี่ถัดมาเลยครับเป็นรถหมายเลข808นะครับ วัชรกรวงสมครับจาก East NJT PTT Lubricant Racing Team นะครับนครปฐมนะครับ คนนี้นี่ลงคะแนนลงอายุผิดอีกหรือเปล่าเอ้าคุณธงชัยสวัสดีครับโอ้โห เลยไม่ได้คุยถึงในส่วนของ Academy เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ808นี่อายุไม่ผิด12ขวบเนาะ แน่นอนครับและอันดับที่3นะครับเป็นหมายเลข93ครับสำหรับเพชรรัตน์แถมยิ้มครับจากเป็นเพชรรัตน์เรซซิ่งทีมจังหวัดภูเก็ตนะครับ โอ้โหณัฐวุฒิ นี่เลยฮะลุงกิตสวัสดิ์ก็อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจเป็นโค้ชด้วยตรงนี้นะครับ สำหรับ หมายเลข93ครับเพชรรัตน์แถมยิ้มนะครับถัดมาในอันดับที่4นะครับหมายเลข7นะครับ ภาสกรแก้วกล้านะครับจากฉะเชิงเทรา นะครับพัสกรแก้วกล้านี่อายุ 9 ขวบเองนะครับ ในรุ่นนี้ความจริงแล้วลงไว้นะครับ อายุไม่เกิน 12 ปีแต่ว่าตอนนี้ 9 ขวบก็ลงได้เช่นเดียวกันนะครับ มาเราจะมาลุ้นกันนะครับณขณะนี้นะครับ และถัดมานะครับ ตรงนี้กับหมายเลข 55 นะครับ ตรงสางคณิตานนท์สมุทรปราการนี้เองนะครับ อายุ 11 ขวบครับ ก็เรียกว่าตอนนี้นะครับ นักแข่งหลาย ๆ คนนั้นก็จะมีในส่วนของการ นะครับพร้อมตรงนี้นะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ทักทายนะฮะให้กำลังใจนักแข่งหลาย ๆ คนตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะให้นักแข่งในรอบ warm up นะครับ ก่อนที่จะได้ชมการแข่งขันกันตรงนี้นะครับ โดยเราต้องบอกว่าในส่วนของการแข่งขันนั้นเราแข่งขันกัน 6 รอบสนามของการแข่งขันนะครับ 6 รอบสนามของการแข่งขันเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมการแข่งขันพร้อม ๆ กันนะครับ สวัสดีครับวันนี้ นะฮะโอ้โห ต้องบอกว่าอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับ ผู้ร่วมบรรยายของผม ตอนนี้ก็ไปทำเลสิกไปทำศัลยกรรมความรูปหล่อนะครับ ต้อนรับ คุณสลาวุฒิจิรังคานนท์ครับ สวัสดีครับ คุณสลาวุฒิครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสัมปทวน
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมครับ
ไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ
ก็วันนี้การแข่งขันรุ่นแรกนั้นถือว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็คงจะได้ชมการ ไลฟ์สดนะครับ
ก็ต้องบอกว่าเด็กๆเนี่ยเรียนพอโรงเรียนเปิดเนี่ย หลายคนก็ไม่ได้มาเนาะ
ครับ
เห็นบอกว่าสนาม2ก็คงจะสนาม3คงจะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ต้องเรียนแรก ๆ ก็อาจจะเคร่งไปนิดนึงเนาะ ก็ต้องบอกว่าตรงนี้นะครับกับ Production 125 Stock U12 ครับคุณสลาวุธครับ
โอ้นี่นะครับเด็กยุวชนเหล่านี้นะครับเป็นต้นกล้าที่ เราจะได้เห็นนะครับว่าฝีไม้ฝีมือของยุวชนเหล่านี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับจะไปถึงสมเกียรติจันทราหรือไม่
โอ้ตอนนี้ทาง
นี่ผู้ปลุกปั้นเมื่อกี้เห็นนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยนภร
ต้องบอกว่าหลายคนนะตอนนี้ก็ก้าวไปสู่ในรุ่น junior ในรุ่น
ครับ
Moto3 ก็มีนะ
เยอะแยะ
แล้วก็ไปในส่วนของดาวรุ่งนะทาง Honda นั้นก็มีรายการดีๆ ส่วนทาง Yamaha ก็มีในส่วนของบูคู
ครับ
ก็มีรายการดีๆเหมือนกันนะหลายคนเข้าไปตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นหอยเชล
หอยเชลก็ไปแล้วนะฮะ
ออดี้
โอ
ไม่ใช่อาร์ตี้
้ หลายคนนะฮะ
อาร์ตี้แล้วก็คาบิล
ก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเรา
ชัยกรแซ่อ๋องนะแล้วก็ลูกผู้พันทายนะ
ครับ เยอะแยะเลย
เยอะแยะครับ
คุณจำได้หมดเลย
จำไม่หมดนะฮะ
แต่ผมว่ากำลังว้าวุ่นจำไม่ค่อยได้
ทำไมอ่ะ
<laughs>
โอ้ตั้งแต่ไปทำศัลยกรรมสายตามาเนี่ยรู้สึก
โอ้โหทีนี้เปี้ยเลยนะฮะ
เปี้ยเลยนะ
เปี้ยเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นหมายเลข8นะครับธนากรมานะเสนนะครับจากสมุทรสาครนะครับ
ครับผม
ต้องจับอยู่ตรงนั้นนะครับนี่ก็เป็นการ warm up
เขาบอกว่าอายุไม่ถึง11 ขวบ ลงอายุผิดหน่อยเดียวเอง
ครับก็มีทั้ง9 ขวบ10 ขวบ11 ขวบ 12 ขวบไม่เกินนี้นะครับ
ครับ ไม่เกิน12ครับรุ่นนี้อยู่12นะครับ วันนี้การแข่งขันนะครับ นอกเหนือจากจะมีการแข่งขันรุ่นต่างๆแล้วเนี่ย รุ่นในส่วนของของกินวิธีก็มีเยอะ มากันเยอะนะฮะ
ว่ามาย้อนอดีตนะครับเราจะได้ชมการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้นแล้วก็เสียงเครื่องยนต์นั้นจะเป็นสองจังหวะ
จะไม่ใช่ย้อนอดีตซะแล้วเห็นว่านาย ยกล้อขึ้นมาเลย
808นั้นออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับโค้งแรกนะครับใครจะเข้ามาหมายเลข8นะครับ
อ้าว
แรกเข้ามาเลยนะครับหมายเลข8เข้ามาแล้วนะครับ
ธนก รมนัสเสนน้องแทนคุณใช่ไหม
น้องแทนคุณเหรอ
น้องแทนคุณ
อ๋อ
ไม่แม่นหรอกเขาบอก
มาแล้วนะครับ ครับหมายเลข8จากจังหวัดนครนะครับ
ครับผม ใกล้นิดเดียวเอง นครสวรรค์ด้วย ขนาดไป นะทำรูปหล่อยังไปทำแถวสามพรานเลยนะ
ครับนี่คือบรรยากาศของท้องทุ่งสนามไทยแลนด์เซอร์กิตของเรานะครับ
โหวันนี้
พอหน้าฝนนี่จะเห็นทุ่งหญ้าเขียวขจีเลยทีเดียวนะครับ
แน่นอน แน่นอนจริงๆเขียวจริงนะครับเอาละครับเรามาชมการแข่งขันกันครับตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของธนกรมนัสเสนนี่ขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับ เด็กรุ่นนี้เริ่มเขี้ยวนะฮะเริ่มเขี้ยวขึ้นมาพอหลังจากนั้นก็จะขยับไปในโครงการ Honda ก็มีนะฮะในโครงการของ Yamaha ก็มีขยับกันไปโอ้โหได้ดิบได้ดีรับเงินเดือนกันเพียบ
ก็ดีใจด้วยนะครับ
เมื่อกี้นี่มีคุณยายมาบอกโอ้รับเงินเดือนได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้
ก็ดีใจกับเด็กๆเยาวชนเหล่านี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาตั้งแต่เด็กๆนะครับมาเติบโตชีวิตและแข่งขันที่สนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครศรี
เรามาดูครับตอนนี้หมายเลข808พัชรกรสมนะครับไล่จี้ติดธนกรมนัสเสนเข้ามานะครับแข่งขันกัน6รอบสนามตอนนี้เอาละครับหมายเลข7เอา หมายเลข7แทรกขึ้นมานะครับพัชรกรแก้วกล้าแล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข
8นะครับอยู่ภายนอก เข้ามานะครับหมายเลข8ครับหมายเลข8ยังนำอยู่ตามมาด้วยหมายเลข808โอ้8กับ8นะฮะ8กับ808นะครับอะไรจะร้อนแรงกว่ากัน
นาที 48.84 วินาทีครับ ของความเร็วต่อรอบนะครับของการแข่งขันนะครับนี้ต้องบอกว่าอุปกรณ์มันโอ้โห ปาดหน้ากันเห็นเลยนะครับต้องบอกว่าแหมรุ่นนี้นี่แข่งกันจริง เอาละครับหมายเลข7ต้นหอมครับพัชกรแก้วกล้าหมายเลข808นี่จะเรียกรับเอาสำหรับวัชรกรสมโดนไปแล้ว มาถึงทางตรงช่วงนี้ครับ โอ้ดูไม่ติดดูไม่ติด
ครับเยาวชนที่อายุไม่เกิน 12 ปีขี่กันได้อย่างนี้นะครับโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับการฝึกฝนการฝึกซ้อมที่บริษัทฮอนด้านั้นให้การสนับสนุนนะครับ
ในส่วนหนึ่งนะครับในส่วนหนึ่งเราต้องบอกว่าเกมการแข่งขันมันๆแบบนี้นะครับต้องมาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันครับกับเพจ FMSCT Motocross and Road Racing เอาละครับมีฉีกขึ้นมาครับ หมายเลข88เสียบข้างในคืนหรือเปล่า
โอ้ย808นะครับ
สำเร็จ สำเร็จเรียบร้อย
มาเกาะติดหมายเลข8แล้วนะครับหมายเลข8คือเป้าหมายต่อไปครับ
เขาเรียกว่าเฉือนไปข้างหน้าเลยนะ
วัชรกรวงสมนั้นหัวจิตหัวใจนั้น
ว่า ตัด เนี่ยนักแข่ง
กับสุวไทยช่างทรัพย์เลยนะ
อุ้ย เมื่อก่อนตัวเล็ก แต่ก่อนเด็ก
ครับ
โหด
ต่างๆมากมายเลยทีเดียว
เอาละครับ
โอ้ยนอกกันไหนครับ
มีตัดนอกตัดในครับมีตัดนอกตัดในตลอดเอาละครับ
เอาหมายเลข808ครับวัชรกร วงสมนะครับบุกขึ้นมานำเลยทีเดียวนะครับว่านอกก็ดูเอง
โอ้ หมายเลข7เอาละครับ วัชรกรวงสมนะครับจาก EJJT BT แคนเลสซิ่งทีมนะครับ
นครการเกษตรนั้นยังเป็นผู้นำนะครับหลังจาก นอกนะครับตอนนี้หมายเลข808วัชรกรวงสมนั้นหลุดขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้นำอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ
เนี่ยเรียกว่าหัวกะทิล้วนๆเลยนะครับหัวกะทิล้วนๆ
แถวหน้า เอาละครับความเร็วของเดียวนะครับหมายเลข8นะครับทางตรงนั้นเปิดคันเร่งได้สุดเลยทีเดียว
สังเกตดูนะคนที่ชื่ออ้าว วัชรานี่ส่วนใหญ่จะเก่งนะ
เก่งฮะ
วัชรกรวงสมนี่ ขึ้นมาแม่ยึดหัวแถวมาเลยนะครับตอนนี้808ครับโอ้โหมีหน้าเขาต้องเทปูนออกข้างนอกเห็นไหม
ใช่ครับเพราะว่า
เขารู้ว่ามีบาน
ทรายที่มีบานออกไปนะครับสนามของเรานั้นขยายให้กับนักแข่งของเรานั้นได้เข้าโค้งกันให้ หลุดขึ้นมาทางตรงมา808นะครับ สะดุดไปนิดนึงตอนนี้ก็ยังเป็นผู้นำอยู่นะครับสำหรับหมายเลข808ตามด้วยหมายเลข8นะครับ มาโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ808ของเรานะครับ
ต้องบอกว่าในรุ่นนี้นะฮะต้องบอกว่าณขณะนี้ก็น่าเสียดาย
ทำไมครับ
เป็นพี่โควิดมาเยี่ยม
อ๋อ
พี่โควิดพี่โควิด
นะฮะ วิทย์นะฮะ
พี่โควิดเขามาเยี่ยม
ไม่เป็นไรครับตอนนี้เรื่องราวของโรคโควิดนั้นเป็น3-4 วันก็หายแต่ว่าเราก็ต้องดูแลนะครับ
คุยกันแป๊บเดียว
นะครับ
วัชรกรโดนไปเลยนะครับหมายเลข7ก็จ้องจะแทงนะครับ
โอ้โห ระวังนะฮะ เดี๋ยวครับ808นะครับข้างนอกอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับแสดงว่าพลังของเครื่องยนต์นั้นของ808นั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
เพชรรัตน์แหลมยิ้มนี่รอเป็น เนี่ยเขาบอกว่าอะไรว่าเป็นเหมือนหน่วยกู้ภัยเลยด้านหลังสุดนะ
ทำไมฮะ
เพชรรัตน์แหลมยิ้ม
คอยเก็บส้มนะฮะที่จะหล่นลงป่า
อ้าวเรามาดูนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของเพชรรัตน์แหลมยิ้มนี่ปิดท้ายเขาเรียกว่ารอเก็บ
เอาสิ
808นะไปในโค้งนี่ดีเหลือเกินนะแต่ว่าทางตรงนี่โดนนะ
ดีมากครับดีมาก ดูนะครับเวลาเขาเข้าโค้งแล้วเวลาตั้งลำของเครื่องยนต์นั้นโอ้ไม่ธรรมดาการบังคับรถนั้นนะครับถือว่ามีอนาคตทุกคนเลยนะครับ
ทางตรง
นะครับ
นี่เขาบอก
เราเชื่อเหลือเกินนะครับว่าอนาคตนะครับอยากจะให้เหมือนกับพี่ก้อง
กล้องกล้อง
สมชายเจษฎา
อ๋อนึกว่ากล้อง
ไม่ใช่กล้องลาดยาวนะครับไม่ใช่กล้องลาดยาว
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่กล้องจักรีพัฒน์พุทธิสารไม่ใช่
อ๋อน้องเขากล้อง
หลายคนมานะครับ แต่ว่าการยกขึ้นของน้องนะครับ วัชรกรวงสมไม่ธรรมดาเอ้าโดนเสียบไปแล้ว
เราดูแล้ว808
เอากดในกดในกดใน808กดในเข้าไปเป็นไงล่ะ
เอาสิ
เอาสิ
เอาสิเอาสิ808วัชรกรวงสมนะครับ
เวลาที่เราอ่านชื่อเร็วๆนะ
ครับ
ภาสกรภาสกร ภาสกรแก้ว เอาละครับตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของธนกรวรรณเสน ยังคงรักษาหัวแถวขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ชิงมา
หมายเลข7ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับภาสกรแก้วกล้านะครับโอ้นี่พยายามขี่แบบนิ่มๆนะครับแต่ดูนะครับลีลาของเขานั้นพยายามจะรักษานะครับตามโค้งต่างๆตามทางตรงต่างๆคันเร่งของเขาเปิดได้ดีแล้วจี้ติด808มาแล้วด้วยหมายเลข7นะครับ
แต่ว่าดูแล้ว
ไม่ยอม
ไม่ยอมเอาสิเอาสิเอาสิ
ไม่ ยอมจริงๆนะครับสำหรับ 808
ถึงจุดนี้ 4 รอบ 4 รอบผ่านไปแล้วนะครับ เข้ารอบที่ 5 ในรอบนี้แล้วนะครับ เรามาดูนะครับเข้าสู่ในรอบที่ 5 แล้วก็ เต็มรอบที่ 5 ก็เหลืออีกรอบเดียว
รอบเดียวนะครับ
Final lap แล้ว นะครับ เอาครับดูแล้วนะครับแม่ตำแหน่งที่ 5 นี่ ที่อยู่ห่างไกลเลยนะครับ ตรงสางคณิตานนท์นี่
1 2 3 4นี่ไม่ธรรมดานะครับตอนนี้หมายเลข7นะครับพยายามจะสอดเข้ามานะครับ
เอาละ คุณสลาวุธคุณสลาวุธคุณดูให้ดีนะคุณอย่าละสายตานะคุณอย่าละสายตานะ
หยุดเลยนะครับ
เรียบร้อยหมายเลข8ธนกรยังรักษาหัวแถวเสียบวงในเข้าไปครับกระแทก
แล้วรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
วัฒนกร
ท้ายแล้วด้วย
วัฒนกรไม่ยอมครับเกาะดูดดูดดูดไม่ดูด
หมายเลข7นี่พยายามจะเก็บนะครับพัฒกรแก้วกล้า
พัสกร พัสกร พัสกรตีคู่
ดูดแล้วครับดูด808นะครับนิดเดียวโอ้โห
ตีคู่ขึ้นมาแล้วครับโอ้ย
หัวจิตหัวใจนี่โอ้โหกล้าจริงๆนะครับช่างกล้าจริงๆ
ดูว่าธนกรมนเสนเหมือนจะเริ่มเปิดเต็มแล้วนะ
เอาละครับตอนนี้
หมายเลข 8 เริ่มเปิดเต็ม
ประมาณครึ่งรอบแล้วนะครับครึ่งรอบสนาม
เอาละครับ มาถึงจุดนี้ต้องบอกว่า
ความแน่นะครับใครจะยืนหัวเรียบเป็นอันดับที่1นะครับ
พรุ่งนี้เวลาเดิมนะ
พรุ่งนี้ถ่ายทอดสดเวลาเดิมเช่นกันนะครับ
เอาละครับหันมองครับมีระแวงแล้วนะครับตอนนี้สำหรับ อ้าวเรียบร้อย มาแล้วครับ808วัชรกรวงสมครับ
หมายเลข7นะครับไม่ธรรมดานะครับพัฒกรแก้วกล้านะครับตอนนี้หลุดขึ้นมาเกาะติดเป็นอันดับที่2แล้วก็เป้าหมายต่อไปคือ808นะครับเอาละครับเอาละสิไม่แน่ซะแล้วนะครับหมายเลข7นะครับขี่แบบนิ่งๆสุดท้ายเทิร์น13โค้ง13ของเราเข้าสู่ทางตรงครับ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย วัชรกรวงสมครับ88จาก ENJT PTT ลูบิกันและซิกทีมครับอันดับที่2เป็นหมายเลข7วัชรกรแก้วกล้าครับ และอันดับที่3นะครับธนกรมนเสนหมายเลข8ครับอันดับที่4หมายเลข93เพชรรัตน์แถมยิ้มครับโอ้โห
อาจารย์บอลลูกศิษย์อาจารย์บอล
ผลออกมาตามนี้นะฮะผลออกมาตามคอนเนอร์เลยนะครับอ่านอีกครั้งเลยนะครับ808วัชรกรวงสมเข้าที่1นะครับอันดับที่2หมายเลข7วัชรกรแก้วกล้าอันดับที่3หมายเลข8ธนกรมนเสนและอันดับที่4เพชรรัตน์แถมยิ้มครับและอันดับที่5หมายเลข55ตรงซางคณิตานนท์เดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการคู่หนึ่งได้ไหมฮะคุณสลาวุธ
แป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันกันในรุ่นต่อไปครับตอนนี้พบกับผู้ทำรายการสักครู่หนึ่งครับ
Drink up all my time, put your body around. I wanna be yours now. I would've said out my mind, lost and found.
I wanna be yours now. I can't.
กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตครับกับการแข่งขัน FMSCT Thailand Road Racing เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่1นะครับตอนนี้เราเห็นโฉมหน้าค่าตาของนักแข่งแล้วนะครับตรงนี้ในตำแหน่งที่1นะครับ ในตำแหน่งที่1นั้นก็ต้องบอกว่า1 2 3 4 5 ตรงนี้นะครับได้รับเกียรติจากคุณพงษ์พันธ์รัตนวิโรจน์ Senior Sales and Marketing Manager ครับจากบริษัทอินโนเวลเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับให้เกียรติมอบรางวัลด้วยนะครับเรียนเชิญ คุณพงษ์พันธ์รัตนวิโรจน์นะครับมอบตำแหน่งที่5ให้กับตรงสางคณิตานนท์ครับ จากสมุทรปราการครับเป็นตำแหน่งที่5และตำแหน่งที่4นะครับเป็นหมายเลข93ครับสำหรับ เพชรรัตน์แถมยิ้มครับจากเพชรรัตน์เรซซิ่งทีมจังหวัดภูเก็ตครับ และก็ตำแหน่งที่3นะครับหมายเลข8ธนกรมนเสนครับ จากมหาชัยเมืองใหม่นี่เองนะครับสมุทรสาครครับ ยินดีด้วยนะครับพร้อมกับผลิตภัณฑ์หล่อลื่นอิเดมิสึนะครับมอบให้ด้วยนะครับ ส่วนตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับ ตรงนี้นั้นก็ต้องบอกว่าตัวเล็กนิดเดียวจริงๆสำหรับหมายเลข7คันนี้นะสำหรับพัสกรแก้วกล้าครับจาก8ริ้วฉะเชิงเทราครับผม โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับและขอเสียงปรบมือนะครับ808ครับวัชรกรวงสมครับจาก East NJT PTT Lubricant Racing Team นครปฐมนี่เองครับ
ก็ถือว่าเด็กนครปฐมของเราก็เก่งนะฮะแหมสมุทรปราการก็เก่ง
ได้รับเกียรติจากคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ครับท่านนายกสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยให้เกียรติร่วมถ่ายภาพตรงนี้ด้วยนะครับขอแสดงความยินดีกับนักแข่งทั้ง5อันดับด้วยครับ
Drink up all my time, put your body around. I wanna be yours now. I would've said out my mind, lost and found. I wanna be yours now. I can't.